นะ ทำไมชาวพุทธจึงมีความทุกข์มาก นะทั้งทั้งที่โอ้โห ก็สวดมนต์กันเยอะแยะเลย บางคนก็สวดมนต์ข้ามปี นะ แต่ก็ยังฆ่าตัวตายอยู่ นะสวดมนต์แล้วก็ยังฆ่าตัวตายก็มีกระโดดน้ำตายก็มี นะกระโดดตึกตายก็มี นะ สวดมนต์เสร็จก็ยังไป ไปกินเหล้าอย่างเงี้ย สวดมนต์เสร็จ ก็ไป ไปสูบบุหรี่อย่างเงี้ย หรือสวดมนต์เสร็จก็ยังมีความโลภต่อ อันนี้ก็ไม่ได้อานิสงส์นะ ถึงแม้เราจะมาสวดมนต์จนตายเลยนะ เราก็ ไม่ได้ อานิสงส์อะไรไม่ได้บุญเลย นะไม่ได้บุญสักนิดเลย นะสวดมนต์จนตายเนี่ย นะแต่เราก็ยังมีกิเลส มีความโลภความโกรธความหลง ยังมีความทุกข์ยังมีความเครียดอยู่ นะกิเลสก็ไม่ลดนะ เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยเนี่ย นะมีความทุกข์มากขึ้น นะทั้งทั้งที่ ก็ทำบุญ มา นะไม่น้อยนะ ก็เข้าวัดฟังธรรมไอ้เข้าวัดสวดมนต์เนี่ย นะไปรดน้ำมนต์ รดน้ำมนต์ นะแต่ก็ไม่พ้นทุกข์เพราะเราปฏิบัติไม่ถูก เราปฏิบัติผิด นะนั่นไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้ว นะถ้าเรา ได้แต่ จารีตประเพณี ทำไปตามตามกันนะโดยไม่มีปัญญา พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้พาให้เรา ไปหลงงมงายนะไปอ้อนวอนขอ ขอนั่นขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะหรือแม้แต่ ไปขอรดน้ำมนต์เนี่ยนะรดน้ำมนต์ จริงๆศาสนาพุทธก็ไม่มีการ รดน้ำมนต์หรอกนะมันเป็นเรื่อง นอกพุทธนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ไม่เคยทำนะเราจะดีเราจะชั่วเราจะสุขหรือทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่กรรมนะอยู่ที่การกระทำ นะไม่ได้อยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือ ใครมาบันดลบันดาล มันอยู่ที่กรรมอยู่ที่การปฏิบัติของเรา นะถ้าเรา ทำดีเนี่ย นะเราก็ได้ดี นะถ้าเราทำบาปเราทำชั่วเราก็ได้ชั่ว นะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่การทำตัว อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าขำหนออยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดี นะ